พี่น้องเลยสบายดีพ่อพี่น้องมันนี่กับกระบ,บงังสั่งใหม่มาเนาะพี่น้องเนาะอยู่ที่เฮือนนายมันเฮาพ่อยพี่น้องเลยก็สบายดีพ่อพี่น้องกันเบิื่อสุกูสุกคนพี่น้องเลยเนาะกําลังลงจักบันไดบางนึงนี่เฝ้าออกมาฮับเครื่องพี่น้องเลยอ่าแล้วก็มาไขาประตูให้เพื่อนทางน้องบอยเพื่อนแลนไปไขก้อนเพน,น่ะโอ้โทรว่าพี่น้องบ่าเดี๋ยวาจะปั๊บภาพมาเบิ่งกล้องหลังเด้อพ่อพี่น้องเลยเนาะ เดี๋ยวกามาเบิง่งไม้เข้าทางพ่อเพิ่นได้สั่งเข้าไม้อีกไปน้องเลยเป็นไม้ด้วนครัวนี่แหละเนาะไปน้องเลยโอ้วอาเท่าเต็มรถบาท,ที่นี่ใส่ทางพ่อเพิน่นทางพอ่อยังไม่ได้มาบ่เป็นอะไรนี่เนาะไม้มาหอดก่อน <laughs> จะเอาสบายดีเด้อโอ้ทางพ่อเพิ่นมา,มานำ้ำน้ำน้ำหลังบงอ ไม่เฮือนครัวไปพี่น้องเลยอาน้องบอยเอ้าขนซอยเพิ่นได้เจ้าบาะที่นี่โอ้โหขนใส่รถโดยสารมาเลยไปพินองเลยเอาไปกองไว้แถวนั่นก็ได้กองไว้รถอ่า cái <laughs> phốt ông bói bua tên sang cái gì đó nha bọn đi cái đấy có có nguyên hẳn đấy à ok có mấy lốt có mấy lốt vay đây này các vay điều mà nó kép điều mà nó học à là biệt bao bao ม่สิแปดนวนจากโตวะิปตอบโตคุบอสสิบแปด้อเบิ้งเดยหากไีโตเนาะเอดี๋ยวจะลองนับเบิ้งแับนี่ยหางหกเมตรก็มีบอโอ้หกตัวนี้ เจ็ดแปดสั่งเข้ามาเพิ่มอีกไข่พี่น้องเพราะว่ามันบ่พอเนาะลำกใหญ่พอสมควรเก้าโดยเห็ดโค้งไหมเลย คนบ่อบสบายงานงบายอ่ะ <uno> ส uh, like okay. uh, so ิบตาวโอ้โหส่าวไ่แล้วเนาะเพราะว่าส่าวอันสิบปลายผ่แม่นนะเด้อสิบตัวแล้วอันนี้ก็ได้ bép, nhìn ong sao Tổ mười hai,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  mười sao tổ, tổ. hai, mười nào nào ตัวหาเมตรหกเมตรก็มีเนาะสี่เมตรหาเมตรหกเมตรมาสิแปดในสี่เมตรอ่าติดโทรเป็นใส่รถมาเลยเนาะนี่ใส่คนโดยสารคือบุมีเพาะมันนิผมได้คนได้ไหมมาแทนเนาะโอ้ดีแล้วจ้ะ เลยผลดีในคาร์นัมันรถโอ้บางมือกับบ่ได้แล้วเพาะไปก็ได้บางมือกับบ่ได้ค้นซ้ำพี่น้องเลยอืมเอนมือนี้ว่างเปล่าเลยมั้ยบุญไพ่ี่วได้ไ,ได้แต่ไม่ไ ด้พี่น้องเลยทางพ่อบนมาแล้วน้องมาย่างน้องจ้อยเสียดปักมือบ่โอ้โธ่นาแล้วพี่น้องน้าญ่ปันนี้อ๋อคุณรถเข้าห่มก่อนคุณสื่อจ้กแน่มานะพักมีเนาะเอารถเขาว่ายู่โฮมก่อนแดดคือทาน้องดาวน้องเลยทองแล้วก็บ่าวพันี้เพิ่นพี่น้องเลยเพิ่นยังไม่ได้มาเรียกเนาะเพราะว่า ทางบ้านเพิ่อนมีงานยังก็พี่น้องเลยงานอันงานแจกเงาะพอเนาะงานแจกเงาะพอพี่น้องเลยเพิ่นที่เสียตั้งแต่ปีกลายนี้แล้วมาปีนี้เพิ่นได้แจกเพ็ดบุญพี่น้องเลยเนาะถ้าน้องดาวน้องใสทองก็เลยกลับเมื่อพุ่ดกลับเมื่อเล่นเมื่อทำบุญนำทานพี่น้องเลยน้องใสทองแล้วก็น้องดาวเพิ่นเนาะ นี่แต่น้องบอยน้องบอยน้องล่าพี่น้องเอยก็ว่าสิจวนกันกลับอยู่มื้อนี้กะเนาะอ่ากลับมาเล่นพุ่นแหละตอนรอบค่ําน้องฉลาได้กลับว่าอยู่เฮ็ดงานพี่น้องเาๆ đẹt đẹp hèn cái nào nó mình gì nó Toàn sau này Miếng miếng kìa đồng này Đẹp đẹp มืัอน,นี้วันอาทิตย์พี่นเราทีมงานเติียมไปกลับบ้านเลยบัดเนาะทางบ้านหลวงพุ่งาทางบ่าวพรกับกลับบ้านมีแต่วันจันทร์วัพี่น้องไอ้มือเนาะนเฉลิมมาลุยหลังคาทางนี้เนะาะทางพ่อเป็นว่าวัานจันทร์ทางพ่อเป็นคือวัสดุตะปูมาเลยเนาะมันนั่งออกไปซื้อแทนนี่ Nhi, yêu nó, thấy bắn là sai này Ng chi bìu. Mmh mhm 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 ao ao mhm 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 สบายดีพอ่อดยสบายดีโอ้โบเตอะไรพ่อซื้อใหม่อตอนนี้ 3, 000. 8, 000. สามล 8, ้านแปดแสนไหลเพียกี่สามล้านแปดแสนบ่อืสามล้านแปดสนแปิบพันขาขาก็ส่งเป็นโซงเซนเ็นอนำสงเนวันนี้เป็นสามล้านเจ็ดแสนาสิบพันโดย <ข>แต่ข้าขาไม้นี่เท่าไหร่3ล้าด580พันโห oh, ไม้นี่3ล้าด580พันแล้วก็ดูาสารหร็นมากข้าลดดูสารส2แสนโอ้โหโอ้ถือว่าเพิ่นอ uh, ่าตางซอยพี่น้องไงนะหมเนาะเขาว่าคนไม่บักลายเนาะอื้ม2แสนพี่น้องเลย้าเกอ้ตัวนี้มันใครอยู่ สองท่ต mm ัวหกเมตรอันนี้สองกเมตรอันนี้เห็ดกระพานสี่งวงข้าเพ็นคนมาให้อีกเป็นยังไงเนาะเมครัว อัน <formation> นี้เฉพาะเฉพาะไม้หรือขั้วพรานี่โอ้ยักหลายนึงพี่น้องเลยเนาะโดยบนระเบ้อมาที่นี่โดยโดยพี่น้องเลยอามาที่นี่เดียวเดียวขอถ่ายรูปมิน้องบอยบาหนึงเข้าดําการนี่แหละขอถ่ายรูมินะเด้อเน็มกล้องเด้อหนึ่งสองสามโอเคไปพี่น้องนะเข้าใจได้ลาย อ่บาทนี้เนาะโอ้ขใจด้ยโดยโดยโดยพี่น้องเลยเรียบร้อยตาบาทที่นี่อันเดียวทำทั้งพ่อในจำนวนเงินฝืนซื้อมาฝากมาเมื่อนั้นตอนนี้ยังเหลือเท่าไรพ่อกว่ารู้วจิ้บวหมดเลวยังเอามาเนี่ยเอาทรายเอายังงอีกจะเพินฝืนมาส่งหอน ผยังมาส่งชายต่อเลยบ่หน่ส่งสายต่อเลยโอ้ลมบ่หลดเปนี้นู้นเมียนบูถึงเราไปจักเลยลมยีงรอกถอยมาหน่เลยแี้วว่าชิบะถอกจะผุนบ่ถอกวังใดถอกวันนี้ถอกยู่หนึ่งแล้วในหรอวาถอกวันนี้ข้าวานี้ได้ยู่ได้ยูเ่ ขาไม้นี้คือเบิดประมาณาสามล้านห้าแสนเนาะพี่น้องเลยพอดีให้ขาเ,าเปิร์คนไม่ก็สองแสนเกียรพี่น้องเลยพอดีอ่หกแสนเจ็ดแสนพี่น้องเลยเนาะพอดีเป็นสามล้านเจ็ดแสนห้าบาทที่นี่เลียวรอเพิ่นมาส่งไซต์ต่อเพื่อพ่อยพี่น้องเลยเนาะเด็กจีา่ายต่อเลยเนาะโอ้โหเอาข้าวบมก่อนตอนนี้ใส่นชมเปตูมาพอ,อก่อมกันเลย เอาตะปูก็สั่งมานำาซเลยบ่โอ้ถือว่าบาทนี้เนาะเบิดเนาะงบถือว่าเพิ่นฝากมาเมื่อนั้นถือว่าเบิดเนาะที่เพิ่าฝากมาเมื่อนั้นอ่ายังเหลือเหลือแต่วาซื้ออยู่ซื้อกินแลไว้แต่ซื้ออยู่ซื้อกินบ่4,000อ่ายังเหลือ4,000ไว้ซื้ออยู่ซื้อกินเนาะพอดีซื้อกับขขาวกับน้ำหมื่นหมื่นไมาพอถือว่าเริ่มลุยนี่หมื่นถือว่าเก็บขึ้น มืเอิ่มเทว่าเริ่มขึ้นกองหลังคาเลยตัวน้ำน้ำในึ่งจั๊วบคนผมเข้าเขาตัวยันมันเปื้อนเปื้อนผูนยืนไม่แม่ยแล้วมันเปื้อนเป็ดเปื้อนน้องจ้อยโดยโดยนะยันน้องจ้อยข่าข้าขี้สมเดาทรายผืนที่มาส่งตอนนี้ประฟอดเราไว้จังใดกัเพราะมันยันนกินข้าวเที่ยงแล้วโอ้ตอนนี้เผืนเขาสิคายเวลาเที่ยงเลยเดีเวลาเที่ยงแล้วเนาะใช่ไหพี่น้องเลย ฮะนกัตั้งกัล้อนะพี่น้องเนาะล้อคนเอาให้าทรายมาต่อทรายนี่ลดเท่าไรพอพอได้สังมาเก้าแสนลดเก้าแสนก็อนึแต่กาตะปูตะปูนี่ชื่อชื่อชื่อว่าเท่าไรตะปูสามแสนสามแสนแปดสพอว่บกแก้วนำบอกแก้วบกแก้วอีกบกแก้วขาเกตกว่าพ่อบ่ตะปูสามแสนแปดเบื้หลังนี่ได้ กะบ่พอดอกบ่พอพอดอกเพ่ซื้อซื้อซื้อตืมอีกเพาะว่าซาลูเอาเอาแนวแเหลกั่นเนะเหล็กกะน้อยกะน้อยกะน้อยธรรมดามันกกนึงก10โลนไปกก5โลเอามาเอามาก่อนบ่พอยงซื้อซื้อใส่ใหม่บ่พอยังซื้อใส่ใหม่เนาะตอนนี้กเงินงบกพอดีเบิดเนาะสั่งให้อันแม่นใหบ่ได้เอามาบ่เอาแต่ทรายเนาะไปายไปทรายก่ยันปูนนี่มันแข็งแล้วมันแข็งกเอกก่อน ก๋วยมังคุดก่อนมีแต่เห็ดไปเทือละขันต่อเนาะนขึ้นโครงลังค่าแล้วก็เริ่มกอ,มอก๋อ่ะอะบันนี้เดี๋ยวน้องน้องฉลาดดีขอหยุดคลิปไว้ก่อนพี่น้องไงเนาะเดี๋ยวรอโหลดเพิ่นมาก,ก่อนเดี๋ยวยังถ่ายต่อแล้วก็ให้ทั้งนายเฟื่นขอบุญกุ้งคุ้นทักพญกนายเฉลี่ยเพิ่น,นเนาะอ่ะพี่น้องไงได้เดี๋ยวมาเบิ่งท้ายมานเข้าก่อนเนาะโอ้สบายดีอ่ะสบายดีนัง่งละโอ้เห็ดยางนะนี่นะฮุตงงดต้นไม้อยู่บ่ โอ้พี่น <arts osion> <P RI K aún> ้องเลยอ่าทูมามามาบาทีทนีเนาะเครื่องของคือสีบัมาแล้วพ่อยพี่น้องเลยก็มีแต่อ่าไใบก่อนเนาะเพราะว่าขำแล้วตอนนี้ก็ได้สี่โมงแล้วพี่น้องเลยงานชีวพิ่ณบัวมาแล้วกับนายฝากข้าขอบุญขอบคุณพี่นายเจดีเพิ่นบาานี้เนาะอ่าก็เยอะเลย เอาได้สบายดีบ่ก้าวสดี่น้องเลยโอ้ตอนนี้สร้างใหม่มาเนาะเดี๋ยวให้ทั้งอายเพิ่นขอบุญขอบคุณทั้งผู้ใหญ่เพิ่นก่อนพี่น้องเลยอ่ากับมีผู้ใหญ่จะดีเพิ่นเพิ่มอ่างบข้าวม่อีกเนาะเห็ดอ่าเฮือนครัวพี่น้องเลยมาว่าที่นี่พี่น้องเห็นเนาะเดี๋ยวเขาเรื่องเงนก่อนอ่าทั้งเอ้ยเพิ่นไปทั้งไร่เมือนี่ไปหาตัดน้อยน้องหล่ะโอ้ไปตัดน้อยบ่่อาพี่น้องเลยเนาะ คือมินี่น้องเสนาสร้างไม้เข่าม้าอายเลยซื้อไม้เส้นพื้นครัวเบิดงบประมาณกับประมาณอันสามล้านห้าแสนพอดีจ้างค่ารถเพิ่นกระซองแสนพอดีสามล้านพวกเศษเจ็ดแสนนะพอดีสามล้านเจ็ดแสนพี่ทองไงเนาะอาบาตที่นี่ก็ฝากทางให้ขอบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศพูดเลยเนาะอาที่เพิ่นมีจิตใจเมตตาสดชวยเข้ามาอาสมทบ เดือดสันพี no wrote, ่น ah, so so ้องให้มาแล้วมันทั่วเนาะอาจจะได้ก็ฝากต่างๆขอบุญขอบคุณเพน่พนแน่บุญขอบคุณเด้อแม่ที่ซื้อไม้เป็นครัวบ้านน้องหล่ะโดยอให้แม่อยู่ดีมีแห้งน้องหล่ะเนาะด้วยให้ได้ความไข่ใหญ่นีเนาะพัฒนาชิ้นใดก็ขอได้ชิ้นนั้นน้องหล่ะเนาะโดยให้สุขมานร่ำรวยแล้วน้องหล่ะเนาะและการขอบใจทั้งน้องหล่ะที่เป็นสะพานบุญให้อ้ายอะไรน้องหล่ะเนาะโดยทั้งทีมงานเนาะโดยสุขภาพเข้มแข็งน้องซู้ๆู่ตัวใบน้องหล่ะโดย xa thu thì nào nó người ừ. nó à và này điều nó là có thái hùm này ăn à, nói nên người à, đồng đồng à phương? Phương phương có một cục dài tháng này hơn hả ăn có bó nó quá thô. thô vì đồ cái lâu gì chụp kịp đấy thì nó nếu khầm là khi phần gì mà xuống ôi nóng bói luôn mà nóng bói กีนน้องเลยแม่บัว่าโอ้ทโอ้ทันนี้ก็บริลงกันเสื่อบริหนายิพฮาเสือนุ่งไไว้แจ็คบัวหู้ทัางพ่อบรีหให้ทอวังไต่พ่น้องเลยไปน้องวัดปันรที่ไปทำพ่อดูให้คนไปทอวังได้สายนี่ขอ้พี่น้องเลย คิดว่าชิโบมาได้พี่น้องเลยเนาะเต็มคันรถกำลังว่าจะจบคลิปคิดว่าเพิ่นชิโบมาจช่หรอไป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 ถามทั้ง่อเพื่อนน่ะเพื่องจะถอดวังไดเอาไปเช้าวันเช้าเนี่ยฮะโชโต๊กโอ้ยไปช่างเชลลนเขาอันไม่เนาะนี่โอ้โทุ่ยวิ่งเดียวไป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 ทีไปไป บาแห้งดมทีกะพี่น้องเอ้ยโสุดยออดนะไปล้วบาที่นี่ทุกพี่น้องเอ้ยคิดว่าเพิ่นสิบ่มาส่งได้ล่ะเอาวังไรบอนี่บ่โอ้ทุกบอนี่พี่น้องไลยเนาะเอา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 สั่เอาบอนี่พอนี่บ่นี่บ่นี่ ถอยเข้ามาได้บ่นนพี่น้องเลยโอ้โอ้าวอ้าคิดว่าคนสิบัมาหรือไรโอ้ยน้องหล่ากำลังไปชิบคลิปเปิดสี่โมงเลยเนาะน้องหล่าหาหากระชืตื่นนอนพี่น้องเลยมาหนี้พักเวียดมาซะน้องหลาวว่ามาได้เห็นเวียดมีแต่รอถ่ายคลิปเปินสร้างเครื่องเข้ามาเนาะ การเห็ดอาข้อมือลายกระดูดีพี่น้องเลยเนาะฝากไปนำ้ำมันการแบบเมื่อยทางกายอ่อนเพียพี่น้องเลยฝากพื้นทางกายก่อนเมื่อนี้เ้ามาเลยมาเลยนะ้ามาได้บ่บวิดเนาะเออ ถอดแถวนี้บ่ยังไนี่เนาะอันพาะเพาะพี่น้องเนียเอาอันเดียวเดียวพี่น้องพีน้องคลอกงานเลยก็ได้พอเอาเอานี่เลยเพื่อไมาใหา้่าดตันทางเอาแบบชิลิชิลิงได้หนึ่งนะเพื่อไมาให้มันตันทางเอาบบนี้เลยก็ได้ ô oh, sai phải thế nó no. vít bóp, vó vít bó Nào, nhóc, nhóc, วิดบอสายไฟอ้าวันเรียบร้อยไปน้องเลยอาตัวคิดว่าพันสิบมมาอะไรนี่เนาะ ต้องถามเพื่นไูตัปูอตะปูตัปูมีชาวอะไ้านะโอ้ตะปูเจ้ามาชงเลยกันลืเนะยังไงตัปูจคก๊ตพอนสามแก๊สสามแก๊สบอลลูกแก้วเลยูฮุแ

con mình, nó tập nó. Nó con, con bẹt con. Con tập <laughs> <Bọc kéo. cười> Còn bọc Có Con tập nó Con oh. bọc keo nó này sư bọc มุทยัยเซนเกาซิปบอกแก้วก็ซื้อมาเลยเนาะเซ <190. S 1> นเกาซิปเซนเกาซิปโดยโดยไปไปด,ด,ดองเย 2> 2ล,ลยทรงหล้านทรงแสนสี่สิบพันอ่าเฉพอบอกแก้วกับตะปูป่ะทรายทรายนำ้ำโอ้ทรายบอกแก้วตะปูเนาะสองล้านสองแสนสี่สิบพันโอเคใช่นะพี่น้องเลย <peach noise> โอ้คิดว่าชิบมาเหรอได้เนาะคำนะ <laughs> โอ้ขาอยู่หันก็ทารถปอบมาโอ้รถข้าวว่าเ <laughs> ช้ามุ่งก็หกอยู่ก็กกแหกแล้วแหละโดยโดยมาถกเจ้ก็ปลายมุ่งเลยละช่องละช่องแสนสี่ชิ่องเสร็ สองเซนห้าบซิบยังขาดบินดึงทันตรงหลักสองเซนสี่ okay. yep. okay. okay. yeah. no. aa, yeah. ิบโอเคโอเคมาถึงไหนเนาะอ่าเรียบร้อยพี่น้องเลยไปชนะพี่น้องเลยเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็น้องเซนลายจขอตัวลาไปก่อนไปพี่น้องเลยไปพ่อๆกินหนัาพี่น้องเลยเนาะ มาที่นี่ก็ต้องขอบุญขอบคุณพี่น้องเลยเนาะทางผู้ใหญ่เจดีเพื่อนอยู่ทางต่างประเทศเพื่นแหละเนาะที่มาอ่าสดสวยเขามาเ้าเป็นทรายพี่น้องเลยเนาะในเขามาแล้วบาทจุดค้ำพี่น้องเลยคิดว่าเพื่อนสิบ่มาแล้วล่ะนลังจากว่าสิกลับไปบ้านเนาะบากลับไปหาเล่นกับน้องดาวเพื่อนแหละพี่น้องเลยไปโอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็น้องซายลาไปแล้วพี่น้องเลยโดยสบายดีพ่อนพี่น้องกันเบิร์ตสุขสุกคนพี่น้องเลยเนาะ โดยสบายดี